หลังจากที่ผลิตภัณฑ์สัญชาติไทยภายใต้แบรนด์ NRD By HASHI คว้ารางวัลเหรียญเงินยอดเยี่ยมจากคณะกรรมการการประกวดนวัตกรรมในงาน The International Exhibition of Invention of Geneva ซึ่งเป็นงานระดับนานาชาติที่ปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สี่สิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ เมษายนที่ผ่านมา ณ หอประชุมนานาชาติ Palexpo ในเมืองเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งแบรนด์ NRD By HASHI ผลิตโดยบริษัท ฮาชิ แลบอราทอรี ประเทศไทย จำกัดจับมือหน่วยงานชั้นนำระดับประเทศ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือ วช.พร้อมด้วยบุคลากรระดับหัวกะทิทั้งเภสัชกร แพทย์และนักวิทยาศาสตร์ ร่วมกันพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้นอนไม่หลับสัญชาติไทยด้วย
สำหรับงานในวันนี้นะครับจุดเริ่มต้นนะครับมันเป็นปัญหาที่ตอนนี้คนไทยกำลังมีปัญหาเยอะมากก็คือเรื่องของโรคนอนไม่หลับนะฮะมันเลยทำให้นะครับทางสามฝ่ายนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นทางบริษัทฮาชิลาบอราทอรี่จำกัดรวมถึงทาง เอฟ จี Global และสุดและสุดท้ายนั่นก็คือทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเราผนึกกำลังกันนะครับในการต่อยอดนะครับพัฒนาวิจัยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับที่จะสามารถช่วยให้คนไทยเนี่ยหรือคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับนะครับ จะสามารถทำให้กลับมานอนหลับได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งทางยาและหรือยาต้านการซึมเศร้านะครับและรางวัลที่เราได้มานะครับก็คือเป็นงานนะครับ Invention นะครับ Geneva ปี สองพันยี่สิบสาม และรางวัลนี้นะครับต้องบอกนะครับว่าเป็นรางวัลที่หมายปองของนักวิจัยทั่วโลกนะครับที่อยากได้รางวัลจากที่นี่ครับและเวทีแห่งนี้นะครับทางเรานะครับพิสูจน์แล้วนะครับว่านักวิจัยของประเทศไทยนะครับเก่งไม่แพ้ใด เก่งไม่แพ้ชาติไหนในโลกนี้เลยนะครับซึ่งเราสามารถไปชนะเลิศมาและได้รางวัลกลับมาด้วยครับมันเป็นผลตอกย้ำ มันเป็นผลตอกย้ำนะครับให้เรารู้ว่าผลิตภัณฑ์ NRD by HASHI เนี่ยมันสามารถนะครับให้ผลลัพธ์ได้จริงในสามเรื่องด้วยกันนะครับหนึ่งนะฮะในเรื่องของการทำให้หลับลึกหลับสบายนะครับร่างกายมีการสร้างซีโรโทนินแล้วก็ เมลาโทนินเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นแบบธรรมชาตินะครับอันที่สองครับปรับสารสื่อประสาทในสมองเนี่ยแบบธรรมชาติครับและสุดท้ายครับสามารถลดอายุเซลล์เทโลเมียร์ได้จริงครับ ใช่ครับได้รางวัลมาทั้งหมดสองรางวัลด้วยกันนะครับก็คือเหรียญเงิน Silver นะครับเจนีวาปี สองพันยี่สิบสาม และรางวัลนะครับต้องบอกว่ารางวัลพิเศษนะครับจากทางคณะกรรมการประเทศเวียดนามครับ จริงๆแล้วเนี่ยตั้งเป้าครับว่าจะได้เหรียญทองครับแต่ปีนี้ต้องบอกว่าเหรียญทองอาจจะมีความพิเศษนะครับก็คือเขาจะสอดแทรกในเรื่องของนวัตกรรมนะครับเรื่องของ เอ ไอ เข้าไปนะครับแต่ในหมวดหมู่ของอาหารเสริมนะฮะต้องบอกว่าปีนี้เหรียญ Silver คือสูงสุดแล้วครับ อ่าต้องบอกว่ามันต้องเริ่มต้นตั้งแต่วางแผนก่อน เพราะการที่เราส่งไปประกวดแบบนี้นะครับในภาคเอกชนแบบฮาชินะครับเราไม่สามารถส่งประกวดเองได้ และในงานประกวดนะครับเราเขาจะต้องดูข้อมูลในเรื่องของงานวิจัยนะครับเริ่มตั้งแต่เซตเลยนะครับตั้งแต่ day one ที่เราจะผลิตสินค้าออกมา ตั้งแต่การคัดเลือกสารนวัตกรรมนะครับองค์ประกอบในสูตรตำรับนะครับรวมถึงเราต้องมีการ test นะครับรีวิวนะครับเขาเรียกว่า test ผู้เข้าวิจัยก่อนนะครับว่าตอนนี้ผลเลือดของเขาเนี่ยในร่างกายเป็นอย่างไรบ้างฮอร์โมนคอร์ติซอลนะครับหรือเทโลเมียร์ที่เราจะตรวจวัดเนี่ยเป็นอย่างไรก่อนใช้ผลิตภัณฑ์ และหลังใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยผลลัพธ์ออกมาดีจริงๆ ว้าวจริงๆ และสุดท้ายเราก็ทำเป็นเล่มวิจัยขึ้นมานะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับในกระบวนการตรงนี้มันต้องเกิดการโคประสานงานกันระหว่างมหาลัยธรรมศาสตร์ที่มีทีมนักวิจัยชั้นนำนะครับนะฮะแล้วก็ส่งไปให้ทางสำนักงานวิจัยแห่งชาติหรือวช.เนี่ยตรวจในเรื่องของเอกสารเรื่องราวว่าผลงานทั้งหมดเนี่ยยอมรับได้ไหมดีจริงไหมน่าเชื่อถือไหมแล้วก็สุดท้ายอนุมัตินะให้เราส่งไปประกวดนะครับในนามตัวแทนของประเทศไทยครับ
ในฝั่งของทางต้องเรียนตรงครับเป็นความร่วมมือนะครับระหว่างในส่วนของทางฮาชินะครับแล้วก็ เอฟ จี Global นะครับแล้วก็ในฝั่งของทางเราเรียกว่ามหาลัยธรรมศาสตร์นะครับสิ่งสำคัญก็คือว่าเนื่องจากว่าเรามี engagement ในเรื่องของความร่วมมือที่ดีทางวิชาการกับทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็ส่วนในนั้นเนี่ยก็คือเป็นที่รองศาสตราจารย์ดรสุภกรบุญยืนนะครับซึ่งท่านก็เป็นอาจารย์และนักวิจัยอยู่แล้วนะครับในการที่จะนำเสนอเราเรียกว่างานวิจัยในในเชิงของทางธรรมศาสตร์และสำคัญคือว่าทางธรรมศาสตร์ตอนนี้ก็มีความเล็งเห็นในเรื่องของคุณค่าของงานนวัตกรรมโดยเฉพาะนวัตกรรมที่เป็นสมุนไพรของคนไทย บวกกับเราเรียกว่าเป็นสิทธิบัตรที่มีเรียกว่ามีความเป็นเทคโนโลยีระดับโลกนะครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวอยู่ใน ฮาชิแบรนด์ที่ชื่อว่า NRD อยู่แล้ว
ครับมั่นใจมากครับยืนหนึ่งครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งสำหรับ สโลแกนในการทำงานของฮาชิรวมถึงเภสัชกรเอ็กซ์นะครับเราไม่ได้มุ่งเน้นที่จะทำแต่ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแต่สิ่งที่ผมมุ่งเน้นนะครับคือความรู้ความเข้าใจนะครับร่างกายว่าวันนี้เราป่วยได้ยังไงเราทำไมเราถึงนอนไม่หลับนะครับเมื่อเวลาที่เรานอนไม่หลับนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องห้ามคิดเลยนะคือไม่เป็นไรเรานอนไม่หลับปล่อยไว้แล้วสุดท้ายไอ้จากคำว่าไม่เป็นไรนี่ครับเดี๋ยวมันจะเลื้อรังแล้วสุดท้ายปลายทางของคนไข้กลุ่มนี้นะครับก็คือยานอนหลับและยาต้านการซึมเศร้าและเมื่อไหร่เราพึ่งยานอนหลับหรือยาต้านการซึมเศร้านะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจัดการปัญหานี้ได้เองครับสุดท้ายเราก็ต้องกินยาไปตลอดนะครับพอวันที่ไม่กินเราก็ไม่สามารถนอนเองได้เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมมุ่งเน้นนะครับนั่นคือความรู้ความเข้าใจครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับที่เรานอนไม่หลับก็คือการย้ำคิดย้ำทำการฟุ้งนะครับการคุมอารมณ์จิตใจความเครียดไม่ได้นั่นเองครับสุดท้ายมันตอกย้ำซ้ำๆสะสมซ้ำๆครับสารสื่อประสาทหรือฮอร์โมนในร่างกายเราเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงและก็เลยส่งผลทำให้เรานอนไม่หลับนั่นเองครับสิ่งนี้นะครับก็อยากจะให้ ลูกค้าหรือผู้ป่วยหรือคนไข้นะครับ ผมจะมีการเน้นนะครับให้ความรู้อยู่ตลอดเวลานะครับ ให้เขาเข้าใจนะครับ ปฏิบัติด้วยตัวเองก่อน ไม่ได้มุ่งเน้นแต่การกินยาหรือแต่อาหารเสริมเท่านั้นครับ ตัวเราคือที่พึ่งของเราดีที่สุดครับ และอาหารเสริมฮาชิ NRD นี่เป็นแค่ตัวเสริมตัวช่วยที่จะให้เขาหลับลึกหลับสบายนะครับ ลดอายุเซลล์ แล้วก็ปรับสารสื่อประสาทในสมองได้จริงครับ
กำพลดีกว่าครับ
อ่า ครั้งนี้จริงๆ เอฟ จี Global เราก็เป็นเพื่อนเก่าแก่กับทางฮาชิมาอยู่แล้วนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยด้วยด้วยตัวนี้เนี่ยเหมือนกับที่ เอฟ จี Global ของเราได้แข็งแรงมากๆ เพราะเราเนี่ยไปเอานวัตกรรมระดับโลกนะครับ ซึ่งค้นพบที่ประเทศอเมริกา แล้วก็ได้รับรางวัล Nobel Prize แล้วด้วยนะครับ ตัวนี้ซึ่งสูตรตัวนี้ที่เราเอามาเนี่ยเป็นการเขาเรียกว่าร่วมมือกันระหว่างเภสัชกรสุดยอดของประเทศไทยนะครับที่หนึ่งก็มาจาก เอฟ จี Global อีกอันหนึ่งก็มาจากฮาชินะครับซึ่งสองคนนี้เป็นสารตั้งต้นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับส่วนผมเนี่ยมีการรับผิดชอบเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการดูงานวิจัยนะครับพอเราได้สูตรมาแล้วเรามาดูงานวิจัยว่าพอใช้กับคนจริงแล้วมันเกิดผลอะไรขึ้นมาบ้างมีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาบ้างด้วยผมเนี่ยเป็นบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับก็เราดูว่าการเปลี่ยนแปลงทางด้านพฤติกรรมโดยเฉพาะนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านการนอนนะครับอย่างที่บอกไม่ใช่ว่าคุณนอนอย่างเดียวแต่ว่าคุณภาพของการนอนมีผลด้วยนะครับอ่าอ่าพอเราเปลี่ยนคุณภาพการนอนวิธีการนอนแล้วก็เขาเรียกว่าอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนจนมีการเปลี่ยนแปลงของสารสื่อประสาทออกมาแล้วอย่างอื่นที่เป็น domino effect ทางด้านดีนะทางทางด้านสุขภาพนะครับแล้วก็ทางด้านจิตวิทยาด้านทางด้านจิตเวชเนี่ยไม่เรียกจิตเวชเรียกสุขภาพจิตแล้วกันนะครับมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรอันนี้พอเรามาดูแล้วว่าเอ้ยสูตรนี้เป็นสูตรที่ได้ผลจริงๆแล้วก็มีการพิสูจน์ด้วยเขาเรียกว่าทั้งงานทดลองแล้วก็คนผู้ใช้จริงนะครับเราก็เลยเลือกเลือกสูตรนี้เนี่ยที่ไปไปประกวดนะครับจุดเริ่มต้นก็คือ เรามีความสามารถที่ดีอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็เห็นว่าฮาชิเนี่ยสามารถนำนวัตกรรมระดับโลกของเราที่เราเป็นผู้นำเข้าแล้วก็เป็นผู้เขาเรียกปรุงสูตรขึ้นมาร่วมกับฮาชิเนี่ยครับออกสู่ระดับโลกได้เราก็เลยไว้ใจให้ฮาชิเนี่ยเป็นคนที่ นำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกสู่ตลาดให้เราครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับสิ่งอันนี้ถือว่าเป็นความฝันของผมเลยได้นะครับ ผมอยากจะทำให้วงการผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยนะครับทุกแบรนด์หรือทุกคนในประเทศไทยเนี่ยนะครับมุ่งเน้นนะครับความรู้ความเข้าใจ แล้วก็เน้นมุ่งเน้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ product เนี่ยมันต้องดีนะครับและสามารถเขาเรียกว่าตรวจวัดได้ในทางการแพทย์ในทางวิทยาศาสตร์ว่าผลเลือดกินมาดีขึ้นจริงๆ ไม่ใช่เอาเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเป็นตัวจับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเรา มีผลลัพธ์ทางการแพทย์เป็นตัวยืนยัน เราสามารถมั่นใจได้ครับว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ย มันเกิดประโยชน์กับร่างกายจริง ๆ และไม่มีผลเสีย ผมเน้นนะครับ อาหารเสริมหรือเสริมอาหารเนี่ยสิ่งสำคัญนอกจากผลลัพธ์แล้วรองลงมาสิ่งสำคัญรองมาคือจะต้องไม่มีอะไรตกค้างกับร่างกายของเรา ตับไตของเราต้องไม่แย่ต้องไม่ป่วยครับ ตับไตของเรามีแต่ต้องดีขึ้นดีขึ้น นี่คือสิ่งที่ผมเนี่ยอยากจะทำให้นะครับผู้บริโภคทุกๆคนเนี่ยนะครับเขารู้สึกว่าเขาใช้สินค้าเขาเสียเงินเนี่ยเขาได้สิ่งประโยชน์กับร่างกายของเขามากที่สุดนะครับและสิ่งอีกสิ่งหนึ่งครับที่ฮาชิมุ่งเน้นนะครับก็คือว่าเราต้องการให้ทุกๆคนเนี่ยนะครับเขามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับร่างกาย ร่างกายวันนี้เราป่วยได้ยังไง เราป่วยเป็นเบาหวานได้ยังไง เราป่วยเป็นโรคกรดไหลย้อนได้ยังไง เราป่วยเป็นโรคนอนไม่หลับได้ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราเข้าใจครับการปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของเรา ก็จะเป็นทิศทางที่ถูกต้องร่างกายจะไม่ได้อ่อนแอลงครับ